สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการติดตั้งมือเปิดประตู Fortuner นะคะ
ด้านหน้า
อ่าขั้นตอนแรกนะคะ ตัวนี้เป็นบานประตูฝั่งซ้ายนะคะ เปิดประตูออกมานะ ขั้นตอนต่อมา ตัวพักแขนนวมนะคะ เราดึงออกแบบนี้เลยนะคะ มันดึงออกได้เลย ด้านในนะคะ ก็จะมีน็อตนะคะสามจุดนะ พักแขนสวิตช์เราก็ดึง ดึงปลั๊กตัวตรงนี้ออกนะคะนี่เลยที่เป็นปลั๊กวายนะ เสียบแบบนี้ ดึงออกได้เลยนะคะสำหรับประตู ต่อมานะคะ เราจะมาแกะตรงเบ้ามือประตูด้านในนะคะ ใช้ไขควงแบนนะคะ งัดออกนะ แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็แง้มตรงช่องนี้นิดนึงเพื่อให้มันออกง่ายขึ้นนะคะ ต่อมาเราจะขันน็อตสามจุดนะคะ มีน็อตจุดที่หนึ่งจุดที่สองและด้านในประตูจุดที่สามนะคะช่างเริ่มขันออกเลยขั้นตอนนี้ใช้สว่านหรือว่าใช้เป็นไขควงแฉกได้นะคะ ต่อมานะคะ เราต้องถอด tweeter ตรงนี้ออกก่อนนะคะ ดึงออกได้เลยนะคะ ตัวนี้นะ ขั้นตอนต่อไปแกะแผงประตูด้านหน้าค่ะ ดึงออกเช่นกันค่ะ ไม่ต้องกลัวพุกหักนะคะ มันสามารถดึงออกได้ ส่วนต่อมานะคะ เราจะถอดแผงประตูออกก่อนนะคะ นี่เลยเริ่มจากดึงสายตรงนี้นะสองเส้น
วาง
ขั้นตอนต่อมานะคะ
มันจะมีปลั๊กของคีย์ล็อก ตัวมือเปิดคู่หน้าตัวนี้สามารถดึงออกมาแล้วก็ใช้ไขควงแบนยัดลงไว้ที่รูแล้วก็บิดนิดนึงแล้วก็ดึงออกได้เลยแล้วก็มันจะมีจุกยางอยู่ด้านข้างประตูสามารถ
พูดดังๆ
งัดออกได้เลยแล้วมันจะมีน็อตหนึ่งตัวที่ขันมือเปิดคือตรงนี้
อยู่ด้านในนะคะ ตรงนี้นะเป็นดอกจันนะคะน็อตมือเปิดนะ ใช้ดอกจันแบบนี้ขันออกได้เลยค่ะ พอขันเริ่มหลวมนะคะ เราก็จะมาขยับตรงมือเปิดนิดนึงเพื่อให้มันดึงออกนะคะดึงออกง่ายแบบนี้เลยนะ
แบบนี้ มันก็จะหลุดออกแบบนี้ ถ้าใครมีอะไรงัดก็เอามาทุ่นแรงได้มาแล้วก็จับนี่ดึงถอยหลัง
ดึงถอยหลังออกมานะคะ จังหวะนี้นะ
ก็ลงมาอย่างนี้
ค่อยๆดึงแล้วก็ถอดออกมาได้เลยค่ะ
ถอดมาอย่างนี้เอาประกอบ
ขั้นตอนการประกอบนะคะ เราจะประกอบใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะ
เอาหัวมัน
เอาใส่หัวด้านบนนะคะ ฝั่งนี้นะ ประกอบเข้าไปก่อนนะ ให้เขาตรงล็อกก่อนนะคะ
แล้วก็ลงมาอย่างนี้
แล้วก็ด้านหลังใส่แบบนี้นะคะ
ก็ตัด
ใส่เสร็จปั๊บดันไปข้างหน้านิดนึงเขาก็จะเข้าล็อกพอดีค่ะ แล้วเราก็ใส่เป็นหัวตัวเล็กเข้าไปให้เรียบร้อยค่ะเราต้องเอามือจับไว้ตรงนี้นิดนึงนะคะ เพื่อไม่ให้ชิ้นงานมันหลุดร่วงลงมานะ แล้วก็ขันน็อตตรงจุดเดิมนะคะ จุดนี้นะที่เป็นดอกจันนะ ขันเก็บงานให้เรียบร้อยค่ะ ขั้นตอนนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ สวิตช์ตรงนี้นะคะ ตรงที่เรากดคีย์ล็อกนะคะ เราก็เสียบเข้าไปเหมือนเดิมค่ะ กดพับให้แน่นแล้วก็ปิดตรงแผงประตูด้านในให้เรียบร้อยค่ะ เก็บงานนะคะ ตรงนี้
ไปเนี่ย สายมือเปิดสายสีเขียวจะอยู่ด้านล่าง สายสีขาวจะอยู่ด้านบนดูให้ดีถ้าประกอบไม่ถูกประตูจะเปิดไม่ได้
แล้วเราก็ประกอบแผงประตูเข้ากับที่เดิม วิธีติดตั้งนะคะ ตัวมือเปิดประตูนะคะ ฝั่งซ้ายนะคะ ทั้งสองฝั่งทำเหมือนกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มวิธีแรกก็คือเปิดประตูออกมานะคะ ประตูด้านหลังต้องใช้ความชำนาญนะคะ นิดนึงต้องระวังด้วยนะคะ ขั้นตอนแรกคือขันน็อตจุดนี้นะคะสามตัวนะคะ ใช้ดอกจันขันให้เรียบร้อยเลยค่ะช่าง ขันน็อตครบแล้วนะคะ เราก็จะมาขั้นตอนต่อไปตรงจุดนี้นะ ด้านในนะคะ
ดันดันลงบอก
ตัวนี้ดันลงนะคะ ดันลงแบบนี้นะ ระวังกันนิดนึงนะคะ ด้านในเขาจะมีน็อตดอกจันอีกตัวหนึ่งนะคะ จุดนี้นะ แล้วก็ขันเหมือนเดิม เดี๋ยวให้ช่างส่องไฟฉายเข้าไปให้นะคะ
เห็นไหม
เพื่อที่จะเราจะดูน็อต อ่านี่นะคะน็อตตัวนี้นะ โอเค ให้ช่างขันเลยนะคะ ใช้ดอกจันตัวเดิมค่ะ อุปกรณ์ใช้ไม่เยอะนะคะ ขันน็อตจุดที่ ชี้ให้เลยเมื่อกี้นี้ ขั้นตอนถัดมานะคะ ใช้ตัวออกแรงตรงที่เราจับตัวดอกจันนะคะ ดันตัว หัวตัวนี้หัวเล็กนะคะ ให้ออกมานะคะ ค่อยๆดันนะ มันออกง่ายนะคะ ตัวนี้นะ แล้วเราก็มาถอดตัวมือเปิดตัวใหญ่นะคะ ดึงถอยหลังกลับมานิดนึงค่ะ แบบนี้นะ ดึงถอยหลังออกมาแล้วเราก็ค่อยๆถอดออกแบบนี้ได้เลย โอเค วิธีถอดก็ถอดง่ายแบบนี้เลยค่ะ ขั้นตอนใส่นะคะ